โอเคทุกคนก็ตอนนี้เราได้เอากระดาษลังยัดเข้าไปตามขอบล้อเรียบร้อยนะทุกคนก็อย่าให้มันมีรอยต่อนะ อันนี้ถ้าอยากให้เงาๆนะทุกคนก็น่าจะเป็น 2K นะทุกคน โอเคผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็คลิปนี้นะฮะเราก็จะมาทำสีล้อแม็กนะทุกคนก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้เปิดหน้าเท่าไหร่เนี่ยทุกคนเนื่องจากเราได้ทำการลอกสีนะผมแล้วก็ทำการขัดด้วยกระดาษทรายเรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมนี่ สีมันก็จะประมาณนี้นะผมมันจะดูแบบเงาแบบนิกเกิลนิกเกิลนิดนึงนะครับก็ รู้สึกว่า แบบนี้ก็ใส่ได้นะทุกคนแบบใส่กับรถเลยก็ใช้ได้เหมือนกันนะแต่ว่าผมว่าจะทำเป็นสีน้ำเงินไงทุกคนก็ สีที่ใช้ก็จะเป็นนี่เลยทุกคน ซื้อเป็นซามูไรมาทุกคนอาจจะกระจัดกระจายนิดนึงเนี่ย นี่ชุดนี้ เป็นสีซามูไรนะครับ แล้วก็ไพแลกนะทุกคนใช้ผสมกัน ซามูไรนี่ผมใช้เป็นรองพื้นนะทุกคน ส่วนไพแลกนี่ เป็นสีจริงนะผมโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราก็จะหากระดาษนะผมมาอุดตรงไอเนี้ยทุกคนตรงยางนะ ถ้าใครแบบไม่อยากถอดยางนะก็ทำแบบผมนะครับก็คือเอากระดาษมาแบบไม่ให้สีมันโดนยางนะทุกคน แล้วทีนี้เราก็สูบลมให้มันตึงๆนิดนึงให้มันหนีบไว้ ก่อนอื่นเราปล่อยลมก่อนดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเอากระดาษมาเหน็บขอบๆมันนะครับทุกคน อาจจะไม่ได้ถ่ายดูนะทุกคนเนื่องจากถือกล้องมือเดียวนะผมค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนี่ฮะก็เดี๋ยวเรายัดกระดาษลังเสร็จเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับผม โอเคทุกคนก็ตอนนี้เราได้เอากระดาษลังยัดเข้าไปตามขอบล้อเรียบร้อยนะทุกคนก็อย่าให้มันมีรอยต่อนะก็คืออย่าให้มันเห็นยางอะแค่นั้นพอนะครับทุกคนนี่เราก็ใช้กระดาษลังเก่าๆนะทุกคนเป็นกล่องพวกพัสดุหรือว่าเป็นกระดาษลังหรือหนังสือพิมพ์ก็ได้นะหนังสือพิมพ์ก็จะใช้หนาๆหน่อย เนี่ยแล้วก็ฉีกนะทุกคนอันนี้ฉีกผิด ฉีกแนวยาวนะผมแล้วก็เอามายัดอะโอเค ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ส่วนที่ตรงที่เป็นไอ้พวกลูกปืนนะเราก็จะเอาถุงมาครอบไว้นะครับ เนี่ย อันนี้เป็นเบ้าของอันนี้ทุกคนเป็นดัมเบรกนะครับก็เอาถุงมาครอบไว้แล้วก็ตรงนี้นะอาจจะใช้ผ้าเทปดำหรือว่าเทปใสก็ได้ทุกคนเอาพันจุกไว้นะ ประมาณนี้ครับทุกคน โอเคทุกคนก็ดีนี้เดี๋ยวเราจะใช้เป็นสีรองพื้นก่อนนะทุกคนเป็นเก130นะทุกคนสี เป็นสีเหมือนรองพื้นนะทุกคนมันเหมือนแบบ ไอ้ตรงที่แบบมันแบบมีหลุมๆใช่ป่ะมันจะเหมือนกบพวกกบลอยนะผมพูดผิดมันจะประมาณกบลอยนะทุกคนก็ก่อนอื่นเราก็ทำความสะอาดชิ้นงานเรียบร้อย ก็ทำการพ่นสีตัวนี้เลยทุกคนเป็นสีกบลอยนะครับผมเป็น สีออกเทาๆนะ สังเกตล้อเรามันจะออกเทาๆทุกคน มันเป็นสีแบบกบรอยนิดนึงนะฮะ แนะนำให้กดปล่อยกดปล่อยได้ทุกคน อันนี้ยังไม่ใช่รองพื้นนะทุกคน มันเป็น อันนี้คือกบรอยไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราลงรองพื้นจะเป็นสีบอลบอลนะฮะ นี้เราก็จะพยายามไม่พ่นเข้าไปในกระทะไอ้ ตรงที่เป็นดำนะทุกคน เนี่ยกบโคตรเนียนอะ โอเคประมาณนี้ทุกคนก็ให้เราพ่นสีเนี้ยไปประมาณสัก2 รอบก็พอนะทุกคน แล้วต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาลงเป็น สีไอ้นี่ทุกคนเป็นสีรองพื้นของมันนะ ก็คือ230นะโอเคทุกคนก็ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะพ่นเป็นไอ้นี่ทุกคนเป็นสีบอลนะครับ อันนี้ผมมันไม่มีของไพแรกไงเลยต้องใช้ของ ไอ้นี่เป็นของซามูไรเนี่ยทุกคน สำหรับเจ้าสีตัวนี้นะทุกคนเราก็จะมาพ่นประมาณสัก2 รอบนะทุกคน 2-3 รอบได้นะแบบเอาให้มัน ทั่วงานนะทุกคนเน้นขอบด้วยนะทุกคนข้อขอบยาง ก็ต่อไปเราก็จะพ่นเป็น H2 นะทุกคนก็เป็นสีเดียวกับที่เราพ่นรถนะครับก็เดี๋ยวเราก็ทำการพ่น H2 ลงไปตรงที่เราพ่นสีบอลมานะทุกคน อันนี้เป็นน้ำเงินนะทุกคนอันนี้ก็ต้องพ่นหลายรอบนิดนึงนะครับ ต้องพ่นให้มันสม่ำเสมอนะทุกคนแบบให้มันเสมอเสมอ อาจจะพ่นหลายรอบนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าห้ามพ่นเยอะพ่นไกลๆนิดนึงนะครับให้มันกระจาย โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเคลือบแลกเกอร์แล้วกันนะทุกคนก็อันนี้จะใช้ระยะเวลาอีกสักพักหนึ่งนะผมประมาณสัก 2-3 รอบนะทุกคน โอเคทุกคนก็ต่อไปจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะฮะก็คือเราก็จะเคลือบแลกเกอร์นะทุกคน นี่หลังจากที่เราพ่นน้ำเงินประมาณสัก 2-3 รอบได้นะทุกคนก็เงาประมาณนี้นะทุกคน ก็ให้เราเก็บขอบเก็บอะไรให้เรียบนะครับทุกคนก็คือขอบตรงเนี้ย แต่พวกขอบล้อนะครับก็เอาให้เนียนเลยนะทุกคนแล้วทีนี้เราก็จะมาลงแลกเกอร์เป็นขั้นตอนสุดท้ายนี่ฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเคลือบแลกเกอร์กันเลยดีกว่าครับทุกคน ทีนี้มันก็จะเงาแบบตาแตกอะทุกคน อันนี้ถ้าอยากให้เงาๆนะทุกคนก็น่าจะเป็น 2K นะทุกคน อันนี้เป็นแลกเกอร์ธรรมดานะครับผมเราก็เคลือบธรรมดาธรรมดาพอ งบไม่ถึงนะครับทุกคน ผมจะเคลือบประมาณสัก2 รอบนะทุกคนประมาณ2 ป่องได้อยู่นะฮะ แบบเงาตาแตกเลย โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เราได้ใส่ล้อแม็กเรียบร้อยนะผมแต่ว่ายังไม่ได้ล้างรถนะครับผมก็สภาพก็จะเคอะๆนิดนึงนะครับทุกคนเห็นปะ ดูฝุ่นนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ดูฝุ่นทุกคนเห็นปะ ก็คือสภาพก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ มันก็ยังแปลกๆอยู่ทุกคนเดี๋ยวว่าจะต้องทำสีตัวนี้ใหม่นะทุกคนต้องทำเป็นสีเทานะผมเฮ้ยไม่ใช่สีเทาดิต้องทำเป็นสีเงินข้างหลังนี้เราเป็นสีเงินเพราะว่า อะไรที่มันตัดกับน้ำเงินก็จะเป็นพวกเราก็จะเน้นแบบ ตัดกันไปเลยก็จะเป็นสีเงินนะผมก็ประมาณนี้นะทุกคนถ้าตะกร้าหน้าเป็นตะกร้าเลสก็จะสวยกว่านี้นะครับผมแต่ว่าผมว่าตะกร้าดำนี่แหละทนแล้ว โอเคก็ประมาณนี้ทุกคนนี่เรามาดูกัน ยางโคตรแบนนะครับทุกคนยังไม่ได้เติมเลยดูดิ แบนแต่เลย ตอนนี้ยังหาสูบไม่เจอนะทุกคนว่าจะต้องขับไปร้านนะไปเติมลมนิดนึงนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับ การใส่ล้อแม็กนะครับทุกคน ก็สำหรับใครที่แบบว่าเที่ยวไกลๆนะผมก็แนะนำเลยล้อแม็กนะทุกคนก็คือ เวลาวิ่งรอบปลายนะครับก็แบบว่าน้ำหนักมันแบบมันไม่เบาเหมือนล้อไอ้นี่ไงทุกคนก็คือน้ำหนักมันมีน้ำหนักอ่ะก็คือแรงเหวี่ยงแบบรอบปลายๆก็คือเหมือนมันวิ่งดีอ่ะมันวิ่งนิ่มนะทุกคนมันจะนิ่มกว่าล้อซี่นะครับผม ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปใส่กันดูนะทุกคนมันดีจริงๆนะครับผมสำหรับสายทริปนะผมหรือว่าสายเที่ยวนะครับผมได้หมดเลยนะ ก็ล้อซี่ก็เที่ยวได้นะทุกคนแต่ว่า มันก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เนี่ยครับผมถ้าเจอหลุมเจออะไรก็ น่าจะดุ้งนะผมแต่ว่าอันนี้มันดุ้งมาก็เอาไปดัดที่ร้านได้นะ ถ้าไม่แรงนะทุกคนก็ แต่ก็ต้องระวังหลุมกันอยู่ดีแหละ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมหากใครชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ